ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการแข่งขันในประเภททีมชายนะครับ ซึ่งทีมชายนั้นจะแข่งขันกันไปเสร็จสิ้นกันในวันเสาร์นะครับ ท่านผู้ชมที่อาจจะมีเวลาว่างพอนะครับหรืออาจจะสนใจการแข่งขันในประเภททีมชายซึ่งทีมชายนั้นจะสนุกกว่านี้นะครับ มาติดตามชมกันได้นะครับที่ศูนย์สุขภาพและกีฬาของราชภัฏสวนสุนันทานะครับการแข่งขันนั้นจะมีทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับจะเริ่มกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วครับประเภททีมชาย เอาละครับมาชมการแข่งขันใน คู่ชิงที่สามนะครับกันต่อครับหลังจากที่ได้กันไปทีมละเซตครับเซตแรกเนี่ยเป็นของทาง เมกเทค เอ ที ซี ซี จากอยุธยาครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แต่ว่าเซตที่สองในศรีสะเกษชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับ เซตที่สามเริ่มแล้วครับ ขวัญจิราตีใส่บล็อกเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าบล็อกขึ้นมาช่วยดีครับหยอดมายังติด ติดมือของขวัญจิราครับติดบล็อกพอดี คะแนนแรกนะครับเป็นของ ศรีสะเกษ ทิพย์พิมลเสิร์ฟขึ้นมานะครับสรยาเซต ขึ้นมาตีด้วยบอลซ้ายและพลาดอีกแล้วครับพรพิมล สองศูนย์ ศรีสะเกษนำนะครับ พอเจอเกมกดดันแล้วนี้พลาดหมดเลยครับ ทิพย์พิมล วิรวันอะไรพวกนี้ วิรวันหยอดมาสวยครับ ทิพย์พิมลไม่ทัน ไล่กันมาเป็นหนึ่งต่อสอง วิรวันจะเสิร์ฟให้ เมกเทค เอ ซี ซี ครับเสิร์ฟใส่บอลทิพย์แสนตรงเลยครับตรงนี้ขึ้นมาตีครับแต่ว่า ตีรูดบล็อกไปครับต้องอาศัยเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยต้องทำงานหนักมาแล้วเหนื่อยนะครับ คือตีมากๆแล้วก็ทั้งตีทั้งบล็อกนี่ก็ไม่ไหวครับ ขวัญจิรายุทธไกรครับเสิร์ฟมาล้นลูกนี้ปัทมาซ้ำเลยครับ สี่หนึ่งแล้ว บอลแรกเนี่ยล้นครับเนี่ยครับบอลแรกล้นมาครับนี่ออนรับบอลแรกล้น เลยถูกปัทมาเนี่ยซ้ำ ขวัญจิราเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟ อาจจะต้องเรียกเวลานอกครับ คุณบัณฑิต เนี่ยครับ
ทีมเมกเทคขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ศรีสะเกษเนี่ยเป็นทีมที่ทาง สมาคม กีฬาของศรีสะเกษนั้นเตรียมมาไว้นะครับเพื่อที่จะ ลงแข่งขัน ในโปรชาเลนจ์นะครับหรือ การแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์เพื่อที่จะคัดเลือก ทีมที่จะไปลงแข่งขัน Volleyball Thailand ลีกนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีผู้เล่นที่อาจจะต้องเสริมเข้ามาเสริมทีมอีกประมาณสักคนสองคนนะครับอาจจะเป็นสามคนก็ได้ครับ เพื่อที่จะให้ทีมนั้นสามารถอยู่รอดให้ได้กนิกาทีปโชติตีดีครับไล่ขึ้นมาเป็นสองต่อห้า กนิกา ขึ้นมาตีตีติดบล็อกอย่างรับไม่ได้ครับ ปัทมาหยอดมาสวยมากครับ เป็น หกสองแล้วครับ โอ้โหที่เราเล่นอย่างนี้แล้วเนี่ย อาจจะต้องเสียเซตเลยครับ ทาง เมกเทค เอ ซี ซี เล่นไปเล่นมาแล้วไปเฉื่อยครับ ปัทมาเสิร์ฟครับ เซตมาให้ตรงนี้อ้าว ผิดตำแหน่งครับ ผิดตำแหน่งก็เสียคะแนนครับ เป็นเจ็ดต่อสอง เซตมาลูกนี้ตีใส่ครับสรยา under ขึ้นมา ขึ้นมาตีแล้วก็เสร็จเลยครับวันนี้นี่ออนตีหัวเสาเสียหมดเลยครับ ต้องต้องปรับใหม่ครับ คือท่านหน้าในเกมรุกยังอาศัยนี่ออนตีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียคะแนนสูงมาก ลูกนี้ให้วิรวันตีรับเอาไว้ได้หมด เซตข้ามมาครับสรยา under ขึ้นมาลูกนี้ให้พรพิมลพรพิมลตีมายังติดครับ พรทิพย์ ต้องคืนฟรีบอลมา อีกครั้งหนึ่งครับตีมาแต่ว่าตีไม่ถนัดเท่าไหร่ ต้องเอาบอลคืนมาครับสรยา ตีใส่ครับนี่ออนลูกนี้กลายเป็นดีครับ สี่ต่อเจ็ด วันนี้เนี่ยเหนื่อยมากครับนี่ออน ฟรีบอลมานะครับ สำลักทรงภูเขียว ขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งตีดีครับนี่ออนสองคะแนนติดต่อกันแล้วครับ น่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ ในเซตที่แล้วเนี่ย ตีมาติดบล็อกหมดเลยครับ ห้าต่อเจ็ด พรพิมล บอลแรกไม่ค่อยดีให้สมรักตีใส่เลยครับแล้วก็โอ้โหแม่ วิรวันวิรวันช้ามากครับ คือถอยไปถอยไปอยู่แบบ อยู่หลังเยอะเลยครับนี่ครับพอจะขยับเข้ามาแล้วไม่ทัน แปดห้า เสิร์ฟดีมาก นี่ถ้าเสียเซตนี้ไปแล้วนี่เซตหน้านี่ไม่มีสิทธิ์กลับมาได้เลยนะครับอันตรายเลย พรทิพย์แสนตรง เสิร์ฟมานี่ครับไปแล้วครับในตอนนี้เห็นได้ชัดเลยไปแล้วครับ เสิร์ฟใส่พรพิมลกันบางครับตรงนี้ทิพย์ข้ามมายังติดครับ ต้องฟรีบอลนะครับ เซตไหลหลังมาตีมาติดติดพรพิมล under ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวิรวันตีบอลโค้งนะครับเอาให้ข้ามไปก่อน ตีแรงครับโอ้โหวันนี้สมรักครับสมรักวันนี้โชว์เลยครับเล่นได้ดีมาก สิบเอ็ดต่อห้า เสิร์ฟเสียไปเองนะครับพรทิพย์ หกต่อสิบเอ็ด ดูสีหน้าของโสรยาเห็นได้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าในตอนนี้ชักจะเริ่มเริ่มเครียดครับ เพราะว่าทีมนั้นชักจะไม่เข้าแล้วครับไม่ค่อยเป้า ให้สมรักสมรักตีเอาทัสเลยครับ ตีได้สวยมาก สิบสองต่อหก ดูนะครับเล่นไปเล่นมาแล้วนี่ เมกเทค เอ ที ซี ซี จะอยุธยาเนี่ยไปได้ดื้อเลยครับ เซตขึ้นมาตรงนี้วิรวันตี อย่าง under ได้ครับพรทิพย์เคาะข้ามไปก่อน เอาละครับเซตขึ้นมาไหลหลังให้นิออนนิออนตีใส่บล็อกสวยมากครับ เจ็ดต่อสิบสอง พรทิพย์ครับรับบอลแรกเล่นบอลเร็วแต่ว่าเร่งไปนิดจังหวะไปนิดหนึ่งนะครับ ทางขวัญกีฬา ขึ้นบล็อกซ้ำอีกครั้งหนึ่งสวยมากครับ เยี่ยมมากครับสรยา ยังตามหลังอยู่สี่คะแนนนะครับยังพอมีโอกาสครับ พี่ออนพลังศรีเสิร์ฟมาลูกนี้ หยอดมาครับแต่ว่ารองได้ทันครับกนิกาสิทธิแพทย์ลูกนี้ตีตีเสียเองครับ พอถูกกดดันมากๆแล้วนี่ เสียบ่อยๆอย่างนี้อันตรายนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปยันกันครับสรยาต้อง บอลข้ามมาก่อนอ้าวตีไม่ถนัดครับอ่าตรงนี้เซตขึ้นมาตีเลยครับสวยมากตรงนี้ กนิกาทีประโชติ เก้าต่อสิบสาม กนิกา ลงไปเสิร์ฟครับลูกนี้เสิร์ฟใส่สมรักลูกนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับเพราะว่าบอลแรกจะสมรักไม่ดีเท่าไหร่ครับ คือเสิร์ฟมาฉีกมาครับสมรักต้องรับมือเดียวครับ พอตำแหน่งที่รับมาเนี่ยพลาดแล้วเนี่ยคนเซตก็จะพลาดไปด้วยนะครับ สิบต่อสิบสาม ให้ขวัญจิลาตีลูกนี้ เซตมาสวยขึ้นมาตีใส่บล็อกโดนอีกแล้วครับ วันนี้ขวัญจิลาต้องทำงานหนักมากเยี่ยมมากครับ ทำอยู่คนเดียวเลยครับขวัญจิลาวันนี้ ขณะที่วิรวันเองก็ผิดพลาดบ่อยมาก ที่พี่มนเสิร์ฟครับ สวยยาลูกนี้ให้พรพิมลตีไม่ข้ามนะครับสี่บอล สิบห้าต่อสิบ เสิร์ฟมานะครับนี่อ่อนโอ้โหรับลำแล้วต้องฟรีบอลมาปัทมารับบอลแรกได้ครับแล้วก็ขึ้นมาตีครับพรทิพย์ แต่ว่าลูกนี้ตีบิดมากไปหน่อย สิบเอ็ดสิบห้า สวยมากครับคะแนนนี้ต้องชมเลยครับว่าศรีสะเกษเล่นได้เยี่ยมยอดมาก บอลแรกมาครับบอลแรกบอลสองครับบอลเซตเนี่ยเยี่ยมครับเนี่ยครับที่พี่มนเซตมาให้กับปัทมาตีง่ายๆเลย สิบหกสิบเอ็ด ขึ้นมาตีใส่บล็อกมาแต่ว่าอ้าว ทิพย์พิมลเป็นตัวเซตที่บางทีเนี่ย ค่อนข้างเฉื่อยหน่อยนะครับเฉื่อยเลยทำให้บางครั้งเนี่ยแม่ เพื่อนคิดว่าจะช่วยได้กลับช่วยอะไรไม่ได้เลยทิพย์พิมล ขึ้นมาตรงนี้ยังดีครับที่ยังมีตัวรองให้ พรทิพย์แสนตรงตีแต่ว่าติดครับตีบอลโค้งมาครับติดสมรักชมพูเขียวเซตมาให้พรทิพย์ตีอีกครั้งหนึ่งล้นมาอาชนกันซ้ำเลยครับแต่ว่า ลูกนี้ไปตีมือไปถูกเน็ตครับกนิกาทีประโชติ เดี๋ยวดูครับชายครับจังหวะที่ขึ้นมาตีนะครับตีเต็มเน็ตเลยครับกรรณิกาทีประโชติ สิบสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบสองครับ เสิร์ฟแรงไปไปปัทมา พรพิมลกันบางครับเสิร์ฟ พรพิมลเสิร์ฟมาเสิร์ฟใส่ขวัญจิลาเนี่ยนะครับลูกนี้ขึ้นมาตีแต่ว่าบล็อกยังเข้ามาบีบดีครับพรพิมลแตะสั้นๆหยอดเลยครับ โอ้โหว่า ไม่ได้ครับ ลูกนี้อาจจะไป คือเท้าเนี่ยไปถูกไปถูกเส้นสามเมตร พรทิพย์แสนตรง เสิร์ฟมาครับตัวนี้เสิร์ฟดีมากครับพรทิพย์ สิบเก้าแล้วครับโอ้โห ตอนนี้ชั่งใจอยู่จะเรียกเวลานอกดีหรือเปล่าแต่ในสุดก็ต้องเรียกครับเพราะว่า คะแนนถูกทิ้งห่างไปไกลแล้วครับ เซตนี้ถ้า ศรีสะเกษชนะนะครับเซตต่อไปแล้วนี่ ทาง เมกเทค เอ ที ซี ซี ต้องกลับมาชนะให้ได้นะครับ เพื่อไปลุ้นกันต่อใน เซตที่ห้า แต่ถ้าเกิดว่าฮึดไม่ขึ้นก็มีสิทธิ์แพ้ได้เลยครับ พรทิพย์แสนตรง เสิร์ฟใส่พรพิมลกันบางนะครับไหลหลังมาตรงนี้แต่ว่าตีไม่ถนัดครับ ตัวนี้ขึ้นมาบล็อกเอาไว้ติดอ้าวพลาดไปเองครับโอ้ บอลไปติดมืออริสลานิดหนึ่งทำให้นิออน เสียจังหวะไปครับนะครับ ติดนิดหนึ่ง ยี่สิบสิบสาม เซตขึ้นมาตีบอลตีสวยมากครับวิรวรรณ สัตยานุชิต ที่เป็นดาวรุ่งนะครับที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่ง แต่ว่าต้องฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อฝึกเรื่องของความเร็วความคล่องตัวให้มากกว่านี้นะครับ สิบสี่ยี่สิบ เซตมาตีบอลเร็วแต่ว่าตีไม่เต็มมือครับ ให้พรพิมลพรพิมลตีเบาไปนิดหนึ่งก็เลยรับเอาไว้ได้เซตให้สมรักตีเลยครับว้าสมรักตีดีมากครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ สมรักนี่เป็น นัก Volleyball ที่ประสบการณ์สูงคนหนึ่งนะครับ สุนิสาศรีนวล under ขึ้นมา บอลแรกชักจะไม่เข้าเป้าแล้วครับ ต้องการอีกสามคะแนนนะครับศรีสะเกษจะชนะนะครับในเซตนี้ สุนิสาศรีนวลเสิร์ฟต่อ สุนิสาเสิร์ฟ ลงนะครับ อาจจะต้องทิ้งเซตนี้แล้วครับเพราะว่าโอกาสจะไล่ทันไม่มีแล้วครับ และสุนิสาก็ยอมเสิร์ฟเสียนะครับตรงนี้ปล่อยบอลออกหลังไปนะครับ คะแนนต่อไปนี่ให้เมกเทคเล่น แล้วก็ทางศรีสะเกษต้อง เก็บคะแนนครับเพื่อขึ้นแท่นครับ นะครับ เก้า set point ครับ สมรักสมภูเขียวเสิร์ฟมา ขึ้นมาตีล้นออกหลังไปเลยครับก็ เซตที่สามนะครับ ศรีสะเกษนั้นเอาชนะเมกเทค เอ ซี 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 ไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับต้องการอีกเพียงแค่เซตเดียวนะครับก็จะคว้าอันดับ